สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวของเล่นนะครับ เต็มไปหมดเลยดูสิมีอะไรบ้างเนี่ยมีทั้งกบมีทั้งอะไรแต่อันนี้กบ มันเล่นไม่ได้เอ้ยมันใส่ถ่านไม่ได้นะ อ่ะ อันนี้ก็คือเจ้าไทรเซราทอปส์นะครับ นี่เดินคู่กับเจ้า คอยาวนะครับแต่จำชื่อสายพันธุ์ไม่ได้เดี๋ยวผมไป ไอ้นี่มาก่อน โอเค แล้วนี่ก็ ซีบา มาเลยนะครับ นี่แล้วนี่ก็ คอกโคได ไอ้เข้ <laughs> หรือเรียกว่าจระเข้นั่นเอง ให้ดูเจ้าไทรเซราทอปส์ตัวนิดเดียวเอง แต่ถ้าคอกโคไดตัวเบิ่มเลยคอกโคไดดึกดำบรรพ์แน่นอนเลยคอกโคไดพันปีเอ้ยพันล้านปีหรือหมื่นล้านปีล้านล้านปี นี่ดูเดินกันเป็นแก๊ง นี่แล้วนี่ก็ ข้อ อ้าวอันนี้เป็นวัวแก่นะครับ ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะฮะ นะ ใกล้จะชราภาพ ส่วนเจ้านี่ก็ ZEBRA มาแล้ว อ๋อไปอยู่ตรงโน้นละ เอานี่ด็อกสุนัข โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บายบาย